นี่แหละค่ะคือเครื่องบินลำที่เราจะไปนะคะ สายการบิน KLM ค่ะ เนี่ยเขาเพิ่งบินมาจากอัมสเตอร์ดัมนะคะ นี่เพิ่งจะเทียบท่า <laughs> ให้ผู้โดยสารลง เห็นไหมคะ ขณะที่เครื่องบินเขาเทียบท่านี่นะคะ ดูค่ะเขาเทียบกับหลุมจอด อันนี้คือหลุมจอดนะคะ เนี่ย แล้วตรงงวงช้างนะคะ ก็จะค่อยๆยื่นลงไป แล้วให้ผู้โดยสารเดินขึ้นมา ดูนะคะ เวลาที่เครื่องเขาเข้าจอดเนี่ยเขาทำยังไง เครื่องลำนี้นะคะ สีฟ้าๆนี่ค่ะ เขาบินมาจากอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ เนี่ยเพิ่งลงจอดหลังจากนั้นก็ พอผู้โดยสารในเครื่องลงหมดแล้ว เขาก็จะทำความสะอาดแล้วก็เตรียมพร้อมให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางจากสตุตการ์ดไปที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ดูวิธีการพอเครื่องลงมาจอดนะคะ จะต้องมี คนงานหรือพนักงาน เดี๋ยวเขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ตัวงวงช้างนะคะ เขาเคลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เคลื่อนออกไปเรื่อยๆ จะต้องเอาไปบรรจบกับประตูเครื่องบินนะคะ นี่เคลื่อนไปช้าๆค่ะ เห็นไหมคะตัวงวงช้างนะคะ นี่ตอนนี้ไปประกบกับตัวเครื่องบินแล้วนะคะ จะเชื่อมต่อมาที่สะพานนี่ค่ะ เห็นไหมคะสะพานทางเดินขึ้นมา นี่สะพานทางเดินขึ้นมาในตัวอาคารนะคะ เวลาเราเดินลงเราก็จะเดินลงตรงนี้แหละค่ะ เดินออกตรงประตูนี้แล้วก็เดินตามสะพานไปเรื่อยๆ แล้วไปขึ้นเครื่อง ดูนะคะเขาเตรียมอะไรบ้าง ที่เหลืองๆนี่นะคะเห็นไหมคะรถลากเหลืองๆเนี่ย ดูเขาไปใส่อะไร ไปรับกระเป๋าหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะคะ แล้วก็ที่ รถเหลืองๆตรงอยู่หน้ารถคันขาวนี่ค่ะ น่าจะเป็นพวกกระเป๋าพวกสัมภาระที่จะโหลดขึ้นเครื่อง จากสตุตการ์ดไปที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ ตอนนี้ผู้โดยสารลงมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยเขาเดินออกมาละ เดินตามสะพานนี้แหละค่ะ นี่เดินออกไปละ แล้วเขาจะเดินลงข้างล่างนะคะพอเดินหลุดตรงนี้ออกไปก็จะมีบันไดลงข้างล่างค่ะจะไม่ออกมาปนกับผู้โดยสารขาออกนะคะ เห็นไหมคะผู้โดยสารขาเข้านี่ค่ะเขาเพิ่งลงจากเครื่องลำนั้นเขาเดินเข้ามา แล้วก็เดินลงบันไดข้างล่างไป นะคะ ดูนะคะขั้นตอนต่อไป โหลดกระเป๋าเอากระเป๋าลงนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะที่มีพนักงานเสื้อสีสะท้อนแสงอยู่นะคะแล้วก็มีรถเหมือนเป็นกระบะเหลืองๆอยู่ตรงใต้ท้องเครื่องนะคะ ตรงนั้นเขารับกระเป๋า นะคะ เอากระเป๋าลงจากเครื่องค่ะ นี่แหละค่ะคือวิธีการ ของเครื่องบินเวลาเขามาจอดนะคะ เขาจอดยังไงแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างก็คงประมาณนี้นะคะ รถคันขาวๆอยู่ด้านโน้นนะคะ นี่ค่ะแล้วก็มีสายดำๆโยงมารถคันนั้นน่าจะเป็นเติมน้ำมันนะคะน่าจะเป็นรถน้ำมัน มาเติม เห็นไหมคะ นี่ค่ะคือขบวนการทั้งหมด ในการที่เครื่องบินลงจอดแล้วก็การลำเลียงสัมภาระขึ้นเครื่องนะคะ นี่เห็นไหมคะอีกรถคันหนึ่งสีเหลืองๆนะคะ เนี่ยเขาลากไปละอันนั้นก็เป็นกระเป๋าที่จะโหลดนะคะของผู้โดยสารที่จะเดินทางจากสตุตการ์ดไปที่อัมสเตอร์ดัมที่ฮอลแลนด์ค่ะ ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศเดียวกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะคือขบวนการทั้งหมดนะคะสำหรับการโดยสารเครื่องบินหรือการเดินทางโดยเครื่องบินแล้วก็การบริหารจัดการ หลังจากที่เครื่องลงจอดแล้วนะคะ มีพนักงานมีคนงานเขาต้องทำยังไงบ้างนะคะ นี่คือขบวนการทั้งหลายทั้งปวงที่คุณรตีนำมาให้ชมค่ะ